หลายๆเรื่องมาผสมกันป่ะที่พี่ติ๊กตอบ ฉันทำได้ทุกอย่างแหละแต่งหน้าอะไรอะ
ทำยังไงพี่
เจาะ
อ๋อ
เข้าเว
อะไรดอกส้มกระทะทองแดงอะไรสักอย่างอะ
อ๋อไม่ต้องถูกไม่ต้อง
ไม่เคยดูเหรอ
อ๋อ
ตลกมากพี่ติ๊กอะที่มีพี่ติ๊กอะ
เอาหนัง เหมือนเอา dialogue มาต่อกันฮะ
ติ๊กไหนอะ
อืม
ติ๊กไหน
ตอนคุณประจักษ์ฮะ
ฮะ
โทษทีรู้
ติ๊กเจษฎาภรณ์เหรอ
ใช่แต่ก่อนจะกรีดพี่ติ๊กมากขอบอก
แล้วแต่ครับ
ในนี้
เนื้อเขาหมดนานแล้วไม่
เฮ้ยเยอะไป
อ่า
อยากรู้
ตอนถึงข้ามนางร้ายอ่ะ เอาอันเนี้ย เอาน้ำหวานแล้วก็เอา อุตสาหไม่ต้องใส่โศกมา
กดอะไรพี่
พี่ชา 3 นาทีครึ่งนะครับ
เจอกันอ่ะ
อะไรวะ
อันไหนเนาะ
ให้มันอะไรบ้าง
แกตลกมากอ่ะต้องดูอ่ะ
ผ่านนั่นหรอก
3 นาทีครึ่ง
อย่างฮา
คือตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากดูไงพี่จะ concentrate กับ
เอาตันเมืองไปเอาตัน
3 นาทีครึ่งเนี่ย9คุณแล้ว
การ แสดงคอนเสิร์ต
นั่นไหนเบิ้ง
เอาตันเลย
เยอะ
จะไปดูนกน้อยอะไร
จะไปดูนกน้อย
จะไปดูปอยฝ้าย
อวตารเหรอ
อะไรก็คอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
อวตารป่ะ
เออเอาตันได้ดูยัง
อยากดูอ่ะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เอออย่างห้าน่ะ
อ๋อนั้นดูแล้ว
อืม
เสียงอีสานไอ้แม่งเสียงอีสาน
ดูบอกแอปเปิลมายัง
คอนเสิร์ต
ไม่หาย
นกน้อย
แหลมคิด ad-lib เยอะป่ะ
ไอ้อย่างไอ้เรื่องย่างเหรอโอ้ยม้วนม้วน
แหลมคิด ad-lib เยอะป่ะ
ไปดูบักแอปเปิลยัง
เบาๆ
ยังเอ้ยลืมไป
ดูแล้วดูแล้ว
เราต้องหนักๆอ่ะ
ทำไม
นานมาก
อย่าง
เขาจะได้ยินเดี๋ยวลองเบาๆหน่อย
บักส้มไม่บอกแอปเปิ้ลบักส้ม
บักแอปเปิลมี
บักส้ม
ไปกินข้าวไปบักลาไป
บักแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล
อุ่นอยู่
มันดูนานแล้ว
เฟรม
หยัง
อย่าอุบาท
ไปตักอันนี้มาให้อายกู
ไม่ไหวแล้วท้องเดือนกว่าแล้ว
ไปตักอันนี้มาให้อายก็ดู
ไอพี่
สิ่งไงพี่
เฟม
พี่ไทย
แพรเขาก็
จะเป็นยังนี่
ยังเหรอยังเลย
ยังไงพี่แพรเขาก็เป็นผู้หญิงต้องให้เกียรติเขา
เพราะเราไม่ต้องไปตักไอโรเนี่ยซื้อ
ให้เกลียดเขา
เกลียด เกลียดไม่เกลียดมัน
มันคนละอย่าง
เพราะเหรอ ให้เกลียดให้เกลียด
พูดมา2 เดือนครึ่งแล้วเหรอ
ตอนวันนั้นแพ้อ้วนนะตอน
เออวันนั้นยังอ้วนอยู่เลย
หน้าเหมือนอะไรก็ไม่รู้
หน้ากลมใช่
ตอนนี้
บวมใช่ไหมบวมบวมบวมอย่าง
เอาจอยไปหมดแล้ว
ไปผู้เดียวโลด
อื่นเนี่ย บวมนั้นเปล่าบวม
ใจปะ
หืม
ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักพี่ไทย
บวมอะไร
ไปดูหนังวันไหน
เลยวันนั้น
บวม
ผมยังไม่รู้เลยว่า
ไม่ใช
พี่ไทยเป็นตัว่อย่างนี้ รอได้ดิ
ยังรอท้ายไหนวะ
คนนะ
น้ำบอกไปพักท้ายไปหนึ่ง
ไทยไหนวะ ใครวะไม่พากับไทยวีหนึ่งโอ้กูเซ็งเลยอะเอาไป
เดินมาเจอ สวัสดีครับพี่ จำชื่อไทยได้ตอนแรก
ใคร
ใคร
ตอนแรก
ผิดไหมอ่ะคนไม่เคยเจอกัน
พอ ไปเจอพี่ตั้มเอ้าคนไหนไทยวะ ไม่หลายคนยัง ตอนที่มาถือของเลยอาจารย์บ๊อบบี้ พาถือของขึ้นมาบนห้อง
นั่นอ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คนไหนว่าไทยไม่หลายคนจังตอนนั้น
ตลกเลยตลกละตลกเลย
เฟม
ครับ
เอาสีดำนี่เลย เอามาประจานเลย
ทศกัณฐ์นะ
ไปเอาจานมาเลยเอาจานมาเลย
บ่เอาทศกัณฐ์เอาแต่สีดา
อ๋อ
อ่ะพี่
เอาคุณสั่งน้ำบ่
เอามาหมดจาน
เอามาเบิดจาน
อันนี้มันอันเบิร์ด
เอามาเบิร์ดจานพูดไงนะเบิร์ดจาน
เบิดจาน
พูดไงนะ
เบิร์ดจาน
พูดไงนะยายแหลม
เบิดจาน
พูดไงนะยายแหลม
ไม่เหมือน
ก็หวาว
ให้เฟรมพูด
เฟรมมาดูเฟรมใช่ไหม
ไอ้หลาม
อะไรครับ
เอาไม่แก้วฮะ
อยู่ก็พูดขึ้นมาตลกมากอะ
เอาไม่แก้วยำ
น่าจะมีเฮ้ย
เออ ไอเดียดีแถวนี้แหลมป้า
เรียกล้างจานด้วย
อะไร
น้ำปลาหวานกับมีได้
น้ำปลาหวาน
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจานอันนั้นน่ะล้างเอง
ไม่แกต้องกินให้เรียบ
อยากจะมีชื่อเสียง
ไม่แล้วเอาเบิร์ดเลยป่ะ
ทองของ
บอบมัน
เดี๋ยว
เดียว
จะได้มา
เบาเอามาเบา
3 ช้อนโต๊ะ
เนี่ย
หมดกระปุกเลย
สามารถเอาภาษากลางไทยและ
อยากขอบใจสักครั้ง
อีสาน เอ้ยกลาง
กลางไทยอีสาน
สามารถเอาภา
กลางกับไทยไม่คนละภาษา
ไม่ภาษาภาษากลาง อังกฤษ และ อีสานอะไร
ก็เลยคนอื่นก็มีนะ
จะอ้วก
เอาเส้นนี้ก็ได้นี่เขาบอกรังเกียจเลย
ไทย
อุ้ยพอแล้วพอแล้วสั้นนั่นแหละโอ้กิน กินเลยอ่ะ
จะ
จะอ้วกอ่ะ จะอ้วกอ่ะ
ไม่ไหวว่ากินขนาดนี้
เออเนาะเก็บ
กินแล้วต้องไปแปรงฟันนะนี่
อะไรเนี่ย
จุดๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้กินมันแรงจริงนะ
กินไม่เป็นพี่กินไม่เป็น
พุ่งจะอ้วก
พี่ขนลุก
คนชอบกินก็อร่อย
แต่ชอบกินกับส้มตำ
แม่พี่ชอบกิน
ชอบกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเท่าไหร่
อืม
อันนี้คืออะไรทรงเครื่องเหรอพี่ไทย
อันนี้สุกแล้วนะ
ทรงเครื่องเหรอ
โอ้ยกินแล้ว
ไม่ไหวอ่ะ
เผ็ดเหรอ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหว น่ากินมาก
เหม็นอ่ะเหม็น
เพื่อนลองพูดยันแหลม
กินอ่ะ
ยันแหลม
เยอะหลาม
ลิ้นเปียลิ้นเปีย
เยอะหลาม เอาซ่อมให้หน่อย ครับ เอาซ่อม
เฟม
เฟม
โอ้โหหยันบ่สะอาดมันเหมือนมันไม่ของติดด้วยเขากับเลย
ฮะเป็นประโยคเหรอวะ
บอกว่าถ้ามันไม่สะอาดก็เลยอมให้
มีข้าวติดอยู่
พี่ได้ลามกอ่ะ
อะไร
มันต่างกันตรงไหนวะ
พี่ได้ลามกมากเลย
เอาสูมันคำไม่ดีเนาะ
มันบอกกับบ่ต่างกันดอก
<laughs>
ต้องขึ้นไปยังไหนเอา ต้องขึ้นไปยังไหน
แค่ยังอยู่ซอมนี่เรา
งั้นหรอ
หน้าจิตตัง
พี่ครับ
คิดไปทั่ว
กินยังไงพี่เอาอันนี้ใส่ไหน
ใส่ปากเพี้ยวๆแล้วคืน
อัลเลอ
ขอบคุณครับ
เออตัก
อ๋อสตักใส่นี้
สลัดแต่คือมันตักสินใจ
เอาไง เขาบอกไม่นี่
อ้าวเลิกตัวตัว
เอ้าปากกาไป
พี่
พี่บาย
เฮ้ยแกล้งใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรเอา
เอาไว้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใส่ใหม่
มันอยู่ในหลุมนั่นแหละ
เยี่ยดิ
เพีย
ไก่
จริงเหม็น
โอ้ย
เนี่ย
มาก็ได้
คอแข็งอ่ะ
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอมีปะ
ไม่เอา
ขวดหนึ่ง
คอแข็งไหม
ต่อไปเรียนอะไรอ่ะ
โว้ย
ลืมมา
ร้องเพลง
ร้องเพลง
การขับร้อง
ดังเพลง
เฮ้ย
ดังเพลง
โอ้โอ้
ไก่สติ๊ก
วิทยูปะ
ต้องเพลงต้องเพลง
ต้องเพลง
เออหมอให้มากินที่ไหนเอาพี่ดาก็
ไม่เคยกินอ่ะ
คนจะงีบสัก10 นาทีก่อนกูไว้มา
ว้ายแสบมันผ่านแล้วตัวผ่าน ตัวผ่านแล้ว
พลาดชีวิตแบบ พลาดอ่ะพลาดมากอ่ะ
ใช่ไหม
มันฉัน
ต้องกินกับ ต้องกินกับมะขามเทศนะ
อยากกินมะขามแป้ไหม
มะขามแปรนั่นแหละมะขามเทศ
กลับบ้านว่าจะเอามาฝาก
ชอบกินมะขามเทศที่มันสุกๆมากกว่าแดงๆแล้วอ่ะ
มะขามแปรมะขามเป็นล่ามเหรอ
อ๋อมะขามเทศแดง
แปรพี่แปรไม่ใช่รอเรือรอเรือรอเรือ
มะขามหน้าพี่ไทยเหรอ
อุ้ย
หน้าแปร
รอเล่น
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่อยากตีผม
แรงอ่ะ
เขารู้มันเหรอ
อ้าว
แปลว่าอะไร
ครบหลายคน
มันกระทบผมด้วย
แปรมันก็แบนไง
แบน
มา
ยี่แหลมมายี่แหลม
เอาบอลพี่สีออกข้อเห็น
ว่าเข้ามาถึงทำเราปุ๊บนี่มันกระทบเขาสองเลย
ผมด้วย พี่ด้วย
แมนบอก
เนี่ยถ้าอย่างเกี่ยวกับดังๆนายเนี่ยแหลมมันไม่ติดออกความเห็น
ไม่ใช่แหลมผู้เดียวเลย
แหลมคนเดียว ติดออกความเห็น
เขาไม่อยากไก่ว่ะใช่
ตอนนั้นมาละ อย่ามาเดี๋ยวจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังก่อนจบซีซั่น
อ่าคือแรงเหรอวะ
มันเรียบกว่านี้เหรอ
คนที่สัญญกรรม
อุ้ยบอเป็นนั่น
แล้วไปเสริมนมเหรอ
อ๋อ
ปี
พี่ใหญ่อีกแล้วพี่ใหญ่อีกแล้ว
โอ้ไปเสือเป็นยัง ทำไม
ถ่ายชุดว่ายน้ำไง
เฮ้ยพี่แบบถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
ชุดสกูบ้า
อาด
อะไรนะ อะไรอ่ะ
ขากหน้า ขากหน้า
แต้ว
บ้ามีน้ำน้ำใช่ไหมพี่
เออมันเป็นน้ำไง
อย่างมั่นใจเลยเมื่อกี้
อะไรวะ
น้ำเป็นมันเป็นยามใช่เหรอ
สกูบ้าเขาเรียกเป็นดำน้ำแต่ว่าดำน้ำ
เอาคือผิดเหรอว้าว ไม่เหรอ
อยากลืมอ่ะ
อยากไปดำน้ำอ่ะ
ตอบไม่ถูก
ขนาดไม่ตลก
กินยอด
ต้องไปแปรงฟันนะกินอ่ะ
อร่อยมาก
จะอ้วกเนาะ
คัน
จะอ้วกตั้งแต่ตั้งออกมา จนกินจนเกลี่ยงตับ
มียา
อร่อยนะ
อยากแก้แพ้
เฮ้ยตอนนี้อีสานอยู่ครบไม่ครบเหลือพี่ตั้ม
หาตั้มคนเดียว
หาตั้มคนเดียว
พี่เปลี่ยนชิปป่ะ
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ขาน้องโป๊
ฮะ
โป๊ยเซียน
โอ้ยโคราช
เออมาถึงขอนแก่นดีกว่า
เฮ้ยต้องบอกคอนแก่น
ต้องพูดขอนแก่น
โอ้ยกระสินกระสิน
กาฬสินธุ์
เหยียดอ่ะ
เขาใหญ่มาเรียนขอนแก่นเขาอยู่ขอนแก่น
หายไปหายไป
ขอนแก่น
เอ้า
เอาว่าอยู่เหรอเจ๊เอาใหญ่ไปกาฬสินธุ์เหรอที่นี่
บอกเกี่ยวมึงจอดเด้อ
เดี๋ยวแต่สิไปยุ่ใส่กับไปยุ่เหรอสิ
ยุ่งที
เอาให้คนต่างประเทศไม่ใช่
กรุงเทพ
อ๋อ ไม่ได้บอก
อันนี้ก็เพิ่งหัดกินนะเนี่ยไทยอ่ะ
แพลวหัดให้
ได้ข่าวเอาเข้ามาเอง
เอาปากเลย
ของมาฝากของมาฝากนี่ของมาฝากนั่น แซ่บครับแซ่บอีนี้เจ้านี่นั่นแซ่บอีนี้
ให้พี่วีหนึ่ง
ได้ข่าวว่าเอาเข้ามาเอง แต่ตรงนี้แหละ
ลำบากเลยนะครับคนล้างจาน
เมื่อไรไม่ชอบ
โดน
เดี๋ยวโดน
หน้าด้วยนะ
เขามันอยู่วิ่งนึงไม่สบายนะไงนะ
จานก็ไม่ต้องล้าง
จานให้
ถ้ากล้องจะเร็วขนาดนี้
มันกินรังนกอีกหมดไปอีก
เวอร์ไป
ลดไป3 ขีดไวเลส
ถึงเวลาก็พาเพื่อนออกจากบ้านอีก
เออแล้วดีว่ะ
ตาย
ร้องก็ร้องเพลงเดียว
เออ
จัดการพี่ไทยตรงนี้เลยไหม